นี่คือเหตุการณ์ที่ชาวราศีกรกฎเจอบ่อย คือชาวราศีกรกฎเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจนะฮะเพราะโลกภายนอกมักเห็นเพียงเปลือกแข็ง แต่มองไม่เห็นหัวใจที่อ่อนโยนที่สุด แต่เข้มแข็งที่สุด ราศีกรกฎคือราศีที่เหมือนคลื่นน้ำทะเล อ่อนโยนแต่ทรงพลังเหมือนพระจันทร์สงบแต่ควบคุมทั้งกระแสน้ำของโลก และนี่คือ <coughs> เหตุการณ์ สิบสอง แบบที่คนกรกฎเจอบ่อยถ้ามองลึกลงไป นี่คือเหตุการณ์ที่กำลังปั้นคุณให้เป็นคนที่ไม่ธรรมดา หนึ่ง เจอคนมองว่าคุณคิดมากทั้งที่คุณแค่รู้สึกจริง คนมักบอกคุณว่าอย่าเก็บมาคิดเยอะใจเย็นๆแค่เรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับราศีกรกฎคุณไม่ได้คิดมาก คุณรู้สึกมาก และคุณและความรู้สึกของคุณละเอียดกว่าทุกคน คุณอ่านพลังคนได้แม้เขาจะไม่พูด คุณจับอารมณ์ได้แม้เขาจะปิดหน้าไว้ คุณรู้ว่าใครจริงใจกับคุณและใครไม่ใช่ก่อนเขาจะพูดด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่จุดอ่อน นี่คือเรดาร์ชีวิตที่ทำให้คุณรอดมาหลายเหตุการณ์ เพราะนั้นสอง เจอคนมาเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังทั้งที่เพิ่งรู้จักกัน ชาวกรกฎมีพลังบางอย่างนะครับ เป็นพลังแนวๆว่าเป็นพลังแห่งความปลอดภัย คุณทำให้คนรู้สึกปลอดภัยโดยอัตโนมัติ เขาเลยกล้าเล่าความลับ เล่าความเจ็บปวด เล่าเรื่องที่ไม่เคยพูดกับใคร เพราะคุณมีอ้อมใจที่คนอยากพัก นี่ไม่ใช่ภาระ นี่คือพรสวรรค์ในการเยียวยา สาม พยายามเข้มแข็งทั้งที่ในใจร้องไห้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าชาวกรกฎคือราศีที่เจ็บง่ายที่สุด แต่ฟื้นตัวเก่งที่สุด คุณร้องไห้อย่างสง่างาม เสียใจอย่างลึก แต่หลังจากนั้นคุณลุกขึ้นอย่างนักรบ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง คุณไม่ล้มเพราะคุณไม่กลัวการร้องไห้ คุณเยียวยาได้ลึกเพราะคุณเคยแตะความเจ็บปวดของตัวเอง สี่ ให้มากกว่าที่ตัวเองมีเสมอ ชาวกรกฎรักเป็นแบบเทหมดใจ ยอมเหนื่อยยอมล้ายอมลึกเพราะคุณรักจริง แต่คุณเจอบ่อยว่าคุณให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อีกฝ่ายให้น้อยกว่า หรือบางครั้งไม่ให้กลับมาเลย แต่ฟังหน้าหัวใจแบบนี้หายาก และเมื่อคุณเจอคนที่รักตอบได้เท่าที่คุณให้ ความรักของคุณจะกลายเป็นพลังที่สร้างโลกของอีกฝ่ายให้ดีขึ้น ห้า ตัดยากถ้าตัดแล้วไม่หันกลับ คนคิดว่าคุณอ่อนไหวตัดใจยาก ใช่ คุณผูกพันง่าย แต่เมื่อคุณเจ็บจนถึงจุดหนึ่ง คุณจะเงียบ และถ้าคุณเงียบ นั่นคือคำว่าพอแล้ว เมื่อชาวกรกฎเลือกเดินออก คือการตัดสินใจที่ลึกที่สุดและมั่นคงที่สุด คุณเจ็บช้าแต่หายขาด นี่คือพลังของคุณ ตอนที่หกมักเป็นเสาหลักของครอบครัวแม้ไม่ได้ตั้งใจเหตุการณ์ที่เจอบ่อยอยู่ดีๆคุณกลายเป็นคนรับผิดชอบคนในบ้านเลือกมาหาคุณคุณต้องดูแลทุกอย่างตั้งแต่เรื่องเงินจนถึงความรู้สึกของทุกคน เพราะจักรวาลให้พลังแม่ไว้ในตัวคุณไม่ว่าจะเพศไหนคุณคือศูนย์กลางของบ้านในโดยธรรมชาติคุณเหนื่อยแต่คุณทำได้ดีที่สุดเจ็ด ทำงานเก่งกว่าที่ตัวเองคิดแต่ไม่ค่อยชมตัวเองคนราศีกรกฎทำงานละเอียดไม่ชอบทำพลาดและมีความรับผิดชอบสูงแต่คุณมักมองตัวเองต่ำกว่าความจริงคุณ คนอื่นเนี่ยชมคุณ แต่คุณยังคิดว่าฉันยังทำไม่ดีพอถึงเวลาที่ต้องบอกคุณว่าคุณเก่งกว่าที่คุณเห็นตัวเองมาก แค่คุณยังไม่พร้อมรับมันเท่านั้นแปด เจอคนเข้าเข้าออกออกในชีวิตบ่อย เพราะคุณให้ค่ากับความจริงใจเหตุการณ์นี้ชาวราศีกรกฎเจอเยอะ คนเข้ามาเพราะอยากให้ได้ความสบายใจ แล้วเดินออกตอนคุณต้องการเขา คุณเลยเรียนรู้ว่าใครจริงใครหรือใครแค่ผ่านมา อย่าเสียใจจักรวาลกำลังคัดคนให้คุณใครทนความลึกของคุณได้คนนั้นมีค่าพอจะอยู่กับคุณเก้าชีวิตขึ้นลงตามอารมณ์ แต่ถ้าควบคุมได้คุณเป็นพลังแม่เหล็กดึงดูดทุกอย่างกรกฎคือราศีของพระจันทร์พระจันทร์เปลี่ยนทุกวันชีวิตคุณก็เช่นกันแต่ข้อดีคืออารมณ์ของคุณคือเครื่องนำทางที่แม่นยำที่สุดในจักรวาล คุณรู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่คุณอ่านพลังได้คุณรู้ว่าคนไหนควรอยู่ในชีวิตคุณเมื่อคุณจัดการอารมณ์ได้คุณดึงดูดเงินคนดีและโอกาสได้ทรงพลังที่สุดในสิบสองราศีสิบเจอเรื่องซ้ำๆเพื่อให้คุณเลือกตัวเองชาวกรกฎเนี่ยมักเจอเหตุการณ์เดิมซ้ำๆเช่นเลือกคนผิดให้จนหมดแรงไม่ได้ความรักตอบแทนทำงานหนักเกินไปเหตุการณ์พวกนี้ไม่ได้เกิดเพื่อทำร้ายคุณ แต่มันเกิดเพื่อให้คุณ เลือกตัวเองก่อนเพราะเมื่อคุณเริ่มรักตัวเองทุกอย่างในชีวิตจะจัดระเบียบ ใหม่ ทั้งหมดสิบเอ็ดคุณไม่ต้องมีคนเยอะแต่ต้องมีคนที่จริงใจราศีกรกฎไม่ต้องการคนจำนวนมากแต่ต้องการคนที่อยู่ตรงนั้นจริงๆความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบลึกและเมื่อคุณเจอคนที่ดี คุณจะยอมทั้งชีวิตเพื่อเขานั่นคือเหตุผลที่จักรวาลส่งคนมาคัดคุณเพื่อให้คุณเหลือแต่คนที่คู่ควรกับหัวใจคุณ สุดท้ายคุณชนะเสมอเพราะคุณมีหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าทุกอย่างที่ทำร้ายคุณชาวกรกฎคือคนที่ดูเหมือนอ่อนแต่แท้จริงคือคนที่แข็งแรงที่สุด เพราะคุณแข็งแรงจากข้างในไม่ใช่ภายนอกคุณถูกทดสอบมากกว่าหลายราศีคุณเจ็บมากกว่าคุณรู้สึกมากกว่าแต่คุณฟื้นตัวได้ลึกกว่าใครทั้งหมดไม่มีใครในโลกนี้ทำลายหัวใจกรกฎได้เพราะหัวใจของคุณสร้างมาเพื่อเยียวยาสร้างมาเพื่อรักสร้างมาเพื่อดูแลและสร้างมาเพื่อเติบโต นะฮะฉะนั้นคุณ confirm พลังงานใต้คลิปนี้เลยฉันคือพลังของพระจันทร์ฉันลึกฉันอ่อนโยนและฉันเข้มแข็งเกินกว่าที่โลกเห็นฉันเลือกตัวเองก่อนและจากนี้ไปฉันจะดึงดูดแต่คนดีโอกาสดีและพลังดีเข้ามาในชีวิตนี่คือประสบการณ์ท่านที่บูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกรุ่นปูรณมีนะครับเนี่ยคนนี้เขาไลน์มาบอกว่า ได้รับพระถูกหวยลาวบนล่างเลยค่ะสาธุคนนี้บอก สวัสดีค่ะบูชาพระจักรพรรดิเปิดโลกมามีโชคเก้าแสนบาทเลยค่ะอัศจรรย์มากๆได้โชคจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะหนึ่งแสนบาทพกติดตัวตลอดความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคนนี้บอก มีโชคเจ็ดแสนบาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้ศรัทธาพระองค์ท่านมากพระจักรพรรดิรุ่นนี้ถูกปลุกเสกในคืนพระจันทร์เพ็ญซึ่งเป็นคืนที่สนามแม่เหล็กโลกนิ่งที่สุดคลื่นพลังงานของมนุษย์รับได้ไวที่สุดน้ำและวัตถุซึมซับคลื่นความตั้งใจได้ดีที่สุด พระจันทร์เพ็ญนะครับคือเป็นช่วงที่พลังสูงสุดของความอิ่มตัวในสายพลังเรียกว่าพลังเปิดประตูเร่งการเปลี่ยนรอบชีวิตยิ่งกว่านั้นนะครับพระทุกองค์ถูกแช่ในน้ำพระจันทร์เพ็ญตลอดคืน โดยใช้หลักการการทดลองระดับโลกอย่างดรมาซารุเอโมโตะนะครับนักวิจัยญี่ปุ่นผู้พิสูจน์ว่าน้ำสามารถเก็บความรู้สึกความถี่และความตั้งใจได้จริง เมื่อเราใส่คำพูดดีความปรารถนาดีเจตนาบริสุทธิ์น้ำจะสร้างผลึกที่สวยงามสมบูรณ์แบบเมื่อใส่ความกลัวความโกรธความสิ้นหวังน้ำจะสร้างผลึกบิดเบี้ยวแตกสลายดังนั้นน้ำที่แช่องค์พระในคืนพระจันทร์เพ็ญจึงทำหน้าที่เป็นตัวเก็บคลื่นพลังงานของคำสวดคำตั้งเจตนาความบริสุทธิ์พลังเปิดโลกความอุดมสมบูรณ์เมื่อน้ำซึมสู่วัตถุพลังงานจะแฝงในองค์พระอย่างถาวรนี่คือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกว่าพอได้จับพอได้บูชาชีวิตเริ่มขยับขยายภายในไม่กี่วันบางท่านเกิดโชคบางท่านได้เงินก้อนใหญ่นะครับทิศที่ควรวางองค์พระรุ่นนี้นะครับเพื่อให้พลังพระจันทร์เพ็ญผสมกับพลังพระจักรพรรดิทำงานเร็วที่สุดให้ตั้งในทิศที่สอดคล้องกับดาวที่เกี่ยวกับวงจรชีวิตใหม่เช่นทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศของดาวพฤหัสเปิดทางใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยโอกาสยักษ์ทิศตะวันตกทิศของพระศุกร์เงินลูกค้าความรักความดึงดูดทิศตะวันออกคือทิศของดวงอาทิตย์ชื่อเสียงการยอมรับความสำเร็จถ้าเงินนิ่งให้วางทิศศุกร์นะถ้าต้องการเงินนะถ้าอยากให้ผู้ใหญ่ให้โอกาสวางทิศพฤหัสถ้าอยากให้คนรู้จักงานเร็ววางทิศอาทิตย์เพราะนั้นนะครับ อย่างสายของนักวิจัยด้านสมองนะครับ นะเขาก็มีแนะนำนะครับพระที่ปลุกเสกด้วยน้ำที่เก็บความรู้สึกเก็บเจตนาได้เนี่ยคุณจึงต้องบูชาด้วยอารมณ์ด้านบวกเท่านั้น เพื่อให้พลังงานสื่อสารกันได้ขั้นตอนก็คือหนึ่ง คุณหลับตาสิบวินาทีเพื่อตั้งใจอยู่กับปัจจุบันหายใจเข้าสี่วินาทีหายใจออกหกนาที สามให้คุณนึกภาพประตูชีวิตที่เคยปิดแล้วเริ่มเปิดทีละบานสี่รู้สึกเหมือนคุณมีสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วห้าส่งอารมณ์นั้นเข้าไปยังองค์พระเนี่ยสำคัญมากนี่คือการทำให้ร่างกายเข้าสู่ gamma state ภาวะการสร้างจริงที่ ดรโจดิสเพนซ่าเน้นมากที่สุดนะครับหรือคุณจะใช้ขั้นตอนแบบนโปเลียนฮิลเพื่อให้ได้ผลเร็วที่สุดนโปเลียนฮิลเชื่อว่าความปรารถนาที่ชัดเจนคือพลังแม่เหล็กดึงดูดฉะนั้นดังนั้นการขอพรต้องชัดไม่ใช่ขอทุกอย่างพร้อมกัน สูตรหกขั้นตอนนะครับหนึ่งขอเพียงหนึ่งสิ่งต่อพิธีเขียนลงกระดาษแล้ววางไว้ใกล้องค์พระอ่านออกเสียงทุกเช้าก่อนนอนจินตนาการว่ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วรู้สึกขอบคุณล่วงหน้าเชื่อมั่นว่ามันกำลังมาไม่ว่าทางไหนทางหนึ่งฉะนั้นพระจักรพรรดิรุ่นนี้คือพลังงานของพระจันทร์เพ็ญบวกกับเจตนาบริสุทธิ์นะฮะผสมผสานกับน้ำที่เก็บ ความจำ รวมเข้ากับหลักวิทยาศาสตร์จิตวิทยาโหราศาสตร์ทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องรางที่มีพลังละเอียดที่สุดเปิดพลังงานได้เร็วที่สุดและสื่อสารกับความตั้งใจของผู้บูชาได้แม่นที่สุด นะฮะถ้าท่านใดที่ต้องการนะครับทักเข้าไปหาแอดมินนะฮะอยากจะได้พระจักรพรรดิเปิดโลกไปเปิดชีวิตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีจำนวนจำกัดนะฮะใกล้หมดแล้วพระรุ่นนี้นะครับให้บูชาเหมือนการเติมพลังอย่าบูชาด้วยความขาด